สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่ตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ มื้อนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับนำเสนอ Toyota Tiger D4D Common Rail นะครับ คันนี้ยางใหม่ 4 เส้น ฟิล์มใหม่ แอร์เย็นเครื่องดีนะครับ สีไม่สวยบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ กระบะเสริมด้านข้างให้นะครับยางดี 4 เส้นพร้อมใช้งานนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Tiger D4D Common Rail นะ ปี 04 นะครับ หรือว่าปี 47 นะครับ คันนี้นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมปี 47 หรือว่าปี 46 ว่ะเบิ่งไว้ก่อนว่ามั่นใจลูกค้าแป๊บหนึ่งครับ แต่ว่า 46 47 การเดียวกันครับลูกค้านะครับบ่ต้องอันอย่างไรครับ อันนี้ โอ้นะครับคอนโซลมีให้นะครับ อ๋อปี 47 ครับ0ปี 47 นะครับ อันนี้นะครับลูกค้า อันนี้นะครับคอนโซลอะไรต่างๆนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้ขันน็อตนะ เดี๋ยวผมมาขันให้นะครับ คันนี้นะครับ ภายในถือว่าสวยเลยนะครับ กระจกออโต้นะครับ ออโต้มือนะครับ ลูกค้า นี่ออโต้มือ บันไดลิงข้างๆมีให้เสริมกระบะเหล็กนะแป๊บน้ำแข็งๆนะครับ ใส่ไม้ยูคาลิปตัสนะครับ ขนไม้ยูคาลิปตัส ขนมันสำปะหลัง คุณซื้อไปคุณคุ้มค่าแน่นอน คุณได้ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะแยะนะครับ สีสันถือว่าสวยงามนะครับ ก็โอเคนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ พื้นกระบะโอเคนะครับ ลูกค้า ขนข้าวนะครับ ขนข้าว ขนปลาอะไรต่างๆนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องโอเคนะครับ เดี๋ยวเช็คสภาพอะไรต่างๆให้นะครับ คันนี้อยู่ในราคาแค่ 90,000 นะครับ 8,000 บาท สนใจก็โทรเข้ามาได้ 0985984026 นะครับ ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ก็ถามว่าจัดได้ครับ แต่ลูกค้าก็ต้องมีเงินดาวน์นะครับ ลูกค้า อันนี้ต้องจัดไฟแนนซ์แล้วก็มีคนค้ำนะครับ ต้องไม่มีเครดิตอะไรมากมายนะครับ ลูกค้าก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตพาดูรอบรถกันก่อนเลย 98,000 บาท คุณว่าต่อรองได้ไหมต่อรองได้ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ลูกค้า กันชนหน้านะครับ สีแตกเขือบแตกงานะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ พูดจริงๆนะครับ สีแตกเขือบแตกงานะครับ รอยสีแตกเขือบสีโป๊ะอะไรแตกแอวนะครับ กันชนหน้านะครับ กระจังด้านหน้านะครับ ก็พ่นสีดำมาให้นะครับ ไฟตาไม่มีแตกนะครับ ฝั่งหนึ่งเหลืองฝั่งหนึ่งขาวนะครับ เดี๋ยวขัดให้เหลืองขาวๆเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ ฝากระโปรงนะครับ สีเดิมด้านๆนะครับ สีเดิมด้านๆบางๆเดิมๆแตกโป๊ะรายงานมีนิดนึงนะครับ ลูกค้า สีสันเดิมๆนะครับ กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับหลังคาโอเค ไม่มีผุนะคันลงคันเสานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยเลยนะครับ สีสันหลังคาสีเดิมนะครับ เดิมๆอยู่นะครับ ลูกค้า ด้านข้างนะครับ สีสันก็โอเค ยางล้อหน้าเป็นขอบ 14 ยางใหม่4เส้น นะครับ อันนี้ได้ยางใหม่ไป4เส้นเลยนะครับ ลูกค้ากระจกด้านข้างเป็นสีดำนะครับดูนะครับฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ มือเปิดนะครับ เป็น ข้างๆมีแนวที่จับอะไรต่างๆ สภาพสีสันสวยงามนะครับ มือจับอะไรโอเคนะครับ ลูกค้าเบาะนะครับ ไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับคันนี้พร้อมส่งมอบได้นะครับ ลูกค้าก็มารับเองได้นะครับ 98,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับลูกค้าพื้นอะไรต่างๆ คือสีสันโอเคนะครับ วิ่งขี้ยงขี้ยางสบายมากนะครับ ด้านข้างสภาพของเดิมสวยๆเลยนะครับ ลูกค้าบันได กระบะเสริมข้างมีแถมให้ไปด้วยนะครับ แป๊บน้ำด้วยแข็งๆนะครับ พูดง่ายๆคุณเอาไปวิ่งไม้ยูคาลิตัสเนี่ยคุณได้บรรทุกได้ 2-3 ตันแน่นอนนะครับ ยางใหม่4เส้น คุณไม่ต้องไปซื้อยางเพื่อกันว่ายางจะระเบิดอะไรต่างๆ คุณใช้ยางตัวนี้วิ่งไปได้อีกยาวๆ โลโก้ไทเกอร์มีนะครับ ไฟท้ายนะครับ ตามสภาพนี้เลย สีสันก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ลูกค้าตามสภาพนี้นะครับ ภาษีไม่ขาดแน่นอนนะครับ ต่อให้อะไรต่างๆนะครับ พื้นกระบะถือว่าสวยนะครับ กว้างขวางบรรทุกข้าวบรรทุกอะไรได้สบายมากนะครับ ลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายนะครับ อะไรต่างๆ ก็ว่ามีรอยแตกเงางาอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ ลูกค้า กับราคาหลักหมื่นครับ ลูกค้าไม่แพงนะครับ สีสันนะครับ แต่เกิดแต่งานตามภาษาตามรถนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ก็เป็นรถตอนเดียวนะครับคัสตวงคัสซีไม่ต้องพูดถึงไม่มีตามไม่มีผุแน่นอนนะครับ เครื่องนะครับ โอเคไหมนะครับ เครื่องก็โอเคนะครับ ควันไม่ขาวนะ เครื่องดีครับ เครื่องดี ไงง่อง ควันไม่ขาวนะครับ ไม่มีควันขาวนะคันนี้ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องโอเคนะ เครื่องฟิตนะครับ เครื่องฟิตใหม่นะครับลูกสูบแบบลูกสูบแหวนอะไรเราฟิตให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเก็บงานเรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ลูกค้าคันนี้ก็แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นะครับแอร์เย็นพวงมาลัย power นะครับพวงมาลัย power นะครับอันเนี้ย power ไม่ใช่ power นะ power นะครับ อันนี้ power แต่ไม่ดัง เดี๋ยวทำให้ดังนะครับ แต่ไม่ดังตอนนี้ทำเดี๋ยวทำให้ดังนะครับแอร์ไม่ดังนะครับ ช่องแอร์นะครับมีนะครับอะไรต่างๆแอร์เย็น ถือว่าแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นนะครับ อันนี้แอร์เย็น ถือว่าสวยเลยนะครับ ภายในนะครับ อันระบบ แอร์เย็นนะครับ หลังโครงหลังคาโอ้ยนี่ละลูกค้าครับไม่ถึงแสนเนี่ย เอาไปวิ่งทำไร่ทำเข้าสวนเข้าไร่รับคนงานก็ถือว่าโอเคนะครับ ระบบเกียร์ก็แน่นๆอยู่นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ 98,000 บาทเนี่ยนะครับ ลูกค้าต่อรองได้นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ลูกค้า อันนี้พร้อมให้ลูกค้าได้เลยนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ลูกค้าชุดโอนอะไรโยนให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าไปโอนได้นะครับ 98,000 บาทครับ ราคานี้ขาดทุนแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจ Toyota Tiger นะครับคันนี้นะครับ ก็โทรหาผมอ๋อเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะหาว่า ไม่ให้ดูห้องเครื่องทำไมไม่ให้ดูห้องเครื่องเป็นอะไรเหรอ เครื่องไม่ดีเหรอ น้ำมันซึมเหรอ เดี๋ยวผมให้ดูครับ อ่ะมาดูห้องเครื่องครับคราวนี้ นะครับ เครื่องนะครับเป็น common rail นะครับ 16 วาล์วเทอร์โบนะครับ 16 วีเทอร์โบนะครับ ลูกค้าเทอร์โบก็สภาพโอเคนะครับ น้ำมันเครื่องก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะ เครื่องแห้งดีด้วยนะครับ ลูกค้า น้ำมันเบรกนะครับ ซับคานหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ เดิมนะ แบตเตอรี่โอเคนะครับ แบตเตอรี่ยังดีอยู่นะครับ คอมแอร์มีนะครับ ไม่หักไม่ขาดชำรุดแอร์เย็นนะครับหม้อนงหม้อน้ำไม่มีดันแน่นอนน้ำมัน power นะครับปลั๊กไฟไม่มีรื้อนะครับ แก้มนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็โอเคไม่มีรอยชนมานะข้าง ยังเป็นตะเข็บเดิมอะไรต่างๆอยู่นะครับ เครื่องโอเคครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตามอายุงานใช้งานนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเครื่องดีนะครับ เครื่องดีอยู่นะครับ 98,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ลูกค้าก็ถือว่าเครื่องโอเคนะ นี่นะครับ เสียงเครื่องไม่เขกนะครับ ดังนิ่มดีนะครับ เครื่องนิ่มดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ไอนะ น้ำมันเครื่องก็ใสๆอยู่นะครับ ดีครับเครื่องโอเคครับ ใช้งานได้อีกยาว นะครับ เทอร์โบเดิมนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ ลูกค้า 98,000 บาทครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้ นี่นะครับ โอเคครับ สภาพนี้ครับลูกค้า นะครับ ใครสนใจนะครับ Toyota Tiger นะครับ D4D คันนี้นะครับ common rail นะครับ เป็นกระบะตอนเดียวยางใหม่4เส้น ฟิล์มใหม่คิ้วอะไรต่างๆนะครับ ฟิล์มอะไรต่างๆ ก็ติดใหม่นะครับ แอร์เย็นนะครับ ยางใหม่4เส้น มีกระบะเสริมข้างให้นะครับ คันนี้ 98,000 บาทต่อรองได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามา 0985984026 นะครับ ลูกค้าจะอยู่ไหนนะครับ ก็สามารถจัดส่งได้นะครับ ขอให้มีค่าจัดส่งนะครับ ลูกค้าเล่มทะเบียนพร้อมนะครับพรบนะครับ เล่มทะเบียนไม่ขาดนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมใครสนใจโทรหาได้เลย 0985984026 นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการครับ จัดส่งได้นะครับ ใครสนใจโทรเข้ามาได้ 0985984026 กับ Toyota Tiger D4D Common Rail คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น 98,000 บาทครับ 0985984026 ครับ มาดูรถได้ที่จังหวัดมหาสารคาม นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ